สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็จะเป็นพี่เจ้าของร้านที่ป้าไปรับเสื้อผ้ามาขายนะคะ
โอ้เป็นเจ้าของร้านที่
ถ้าใครสนใจ
ป้าแตนไปรับเสื้อผ้ามาขายนะคะ
นี่
ได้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 
เนี่ยค่ะ
นี่นะคะมา
เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมร้านลูกป้าเลยนะคะ ป้าอันนี้กล้องอันไหนอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตนสวัสดีค่ะ
กล้องมันอยู่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่
กล้อง
สวัสดีค่ะ
สวยชื่อพี่สวยนะคะ
พาทีมงานมาเยี่ยมไปทำบุญมาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี
นี่นะคะ
ไปทำบุญมา
ค่ะ
ก็มาหาป้าแตนนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เลยแวะมาเยี่ยม ค่ะมาเป็นกำลังใจมาเป็น พลังให้
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ไปทำบุญมา
เดี๋ยวขอหยุดขายแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปทำบุญมาไม่มีอะไรฝากเลย
ขอหยุดขายกระเป๋าแป๊บหนึ่ง
ได้ยินว่าใกล้วันเกิดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
เราจะอวยพรให้ด้วยเนาะให้ได้ประทาน
นี่นะคะ
ได้ยินว่าใกล้วันเกิดป้าแตนแล้วก็ มาอวยพรนะคะ ให้ป้าแตนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ
ขอบคุณพี่สวยค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้มีข่าวดีเขาบอกว่าที่กรุงเทพเขาอยากมีตัวแทนจำหน่ายผ้าคามได้ไหมอะไร
ได้
โอ
สกลนครเรา
้
ทั้งจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นผลิตผ้าคามค่ะ
ค่ะ
ผลิตผ้าคามให้ชาวไทยชาวต่างประเทศได้ใช้ผ้าไทยกันนะคะ
จ้ะ ก็รับโทรศัพท์เพื่อนอยู่เมื่อกี้แต่ว่าก็เดี๋ยวดู หนูว่าเดี๋ยวดูปรึกษากันอีกหลายคนก่อนหนูว่าอย่างนี้
ค่ะ จุ๊บโทรมา จุ๊บอยู่ไหน
อันนี้ผ้าคามเราส่งต่างประเทศด้วยเนาะ ส่งต่างประเทศด้วยค่ะ กำลังฝึกส่งต่างประเทศ
เมื่อกี้มีลูกค้าถามว่า ผ้าคามนี่ตัวเท่าไหร่
นี่เป็นเซตค่ะเป็นเซต
เลยบอกว่าถ้าใครสนใจถามป้าแตนได้ไม่แพง
นี่นะคะ ทีมก็ใส่ผ้าครามมานะคะ เนี่ยค่ะ
ลายสวยค่ะลาย
นี่คือใส่มาทุกคนเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใส่ผ้าคามเราจะทำไมคะพี่สวย
ใส่ผ้าคามแล้วหน้าเด็ก
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นท
อ่า
เด็ก
ีม
อันนี้
ไม่ได้โฆษณา
เป็นทีมเลยนะคะ
59
เกินจริงนะคะเพราะว่า
เนี่ยค่ะ
อันนี้ 59แล้ว
ใส่ผ้าคามแล้ว
เนี่ยค่ะ FC นะคะ
สบายใจสบาย
อันนี้
ดูนะคะเนี่ยค่ะ
ตัว
60อันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
อันนี้60นะคะ
67 นี่เท่าไหร่ลูก
67 อายุนะคะ
53
53อันนี้54นะคะ บอกอายุกันเลยนะคะตอนนี้นะคะ
นี่คือผ้าคาม
โอ้ 15ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ลูก
คนนี้15เด็กสุดเลย
ต่อไป
ถ้าคนนี้15คนนี้ก็2 ขวบแล้วกัน
กระเป๋าแต่ละใบนะจะมีการดีไซน์แบบใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะดูว่า ผ้าคามจะดีไซน์กระเป๋าได้แบบไหนบ้างนะเราจะมาให้ FC ได้ดูแล้วก็ถ้าต่างประเทศสนใจก็สั่งได้นะคะเรากำลังเรียนรู้นะคะตอนนี้นะคะ
ทำได้ ทำแบบทรงหลุยได้
ค่ะ
สั่งแบบไหนได้หมดเลยปากดำๆสักหน่อยค่ะกินหมอนมาแล้วก็จะปากดำหมดเลยนะปกติจะสวยกว่านี้นะคะเพราะเราชอบธรรมชาตินะเข้าป่าหมอนแล้วก็เก็บหมอนมากินกัน
อ๋อจ้ะ นะ
คือดำหมดเลย
บ้าน
ค่ะเชิญเข้ามาในบ้านก่อนไหมคะ
ก็ในบ้านนิดหนึ่ง ก็ นิดเดินเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็
เดี๋ยวเชิญค่ะเชิญ
อาจจะลบนิดนึงเพราะว่าเรากำลังส่งของกันอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้จริงๆแล้วเอา กับข้าวป้า
กับข้าวค่ะด้วยใช่ไหมคะ
นั่งถ่ายรูปนิดนึงค่ะถ่ายรูปภาพนิ่งนิดนึงค่ะ
ถ่ายรูปภาพนิ่งค่ะไปนั่งไปไหน ถ่ายรูปภาพนิ่งคุณบอก ถ่ายรูปภาพนิ่ง
นี่ค่ะกำลังส่งค่ะไลฟ์สดไปแล้วสองรอบ
อ๋อ มาดูว่าไลฟ์สดนี่ไลฟ์สดไปแล้วสองรอบ
ไปแล้วสองรอบค่ะ
อันนี้ออเดอร์เห็นไหมคะ
ได้ค่ะ
เนี่ยมาดู
วันนี้ไลฟ์สดนะคะ
เนี่ยมาดู มีไลฟ์สด
โทรศัพท์หนูด้วย
แบบนี้ เนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยไม่ไลฟ์สดส่งมาได้ ไม่มีงานไลฟ์สด
แม่นะ
พี่สวยนั่งนะคะ
ค่ะ
ขอแว่นตา
นี่พรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะนายแบบพระคามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพรีเซนเตอร์
ก็ต่อมา
พรีเซนเตอร์มันมีหลายคนมาก
ก็ต่อมานั่งด้วยกัน
นี่ของนกยูงเหรอ
ใช่โทรศัพท์หนูโทรศัพท์หนู
มาก็ต่อมา มานั่งถ่ายรูปกัน นั่งทางนี้ใช่ไหมคะนั่งทางนี้ใช่ไหมคะ นี่
น้องไม่ดี หนู
มานั่งด้วยกันมานี่
ส่งให้หนูใบเดียว ส่งมาเป็นเป้สีอย่างเงี้ย เป้แบบ ใบไหนใบไหน ใบนี้ป่ะ ไม่ที่ส่งที่ตั้งแต่สอง
ต้องถ่ายมาไหม
ใบนี้ไหม
มือไม่ว่างอะตอนนี้น้ำไม่มี
ไม่
ไม่มีน้ำ ไปซื้อได้ไหมพี่แอนไปซื้อมาก่อน ฮะ อะไร
ถ่ายรูปนิ่ง
บ้านเราไม่มีน้ำขวดค่ะ
พี่เน่งถ่ายทำพี่เน่งค่ะพี่เน่ง
มีใบไหมที่นั่นเมื่อกี้ที่เขาส่งให้หนู อันนี้ที่ลูก
แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตถ่าย โอเคนะครับ
เนี่ยจะเอาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ ได้เซ็นละสองนะคะ
โอเคนะครับหนึ่งสองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะครับผม
นี่นะคะก็ได้มาดูที่ร้านป้าเลยนะคะ คือพี่สวยนะคะ เป็นเจ้าของร้านที่ป้าไปรับมานะคะ
มีหลากหลาย อ๋อมีลายปักด้วย
อันนี้แบบผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงนิดนึงนะคะ
หลายแบบ
ผ้าทอมือแล้วมาปักอีกทีนึงใช่ไหมคะ
โอเคนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับยกนิ้วหน่อยครับเยี่ยมครับผม หนึ่งสอง โอเคครับ
นี่นะคะก็มากันเยอะอยู่นะคะ
ที่เรานำกระโปรงมาใช่ไหมบางคนใส่แบบไหนเนาะกระโปรงป้าก็ลองแต่กางเกงนะคะนี่ค่ะกระโปรงใส่แบบสบายสบายเลยนะคะนี่ค่ะนางแบบเราออกมาแล้วนะคะ
กระโปรงผ้าคามนี่ใส่กับอะไรก็สวย บางคนบอกว่าฉันอ้วน ฉันอ้วนใส่ได้ไหมฉันผอมใส่ได้ไหมใส่ได้หมดค่ะ อย่างน้องคนนี้ก็ตัวเล็กๆเห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนะคะ ก็น่ารัก ตัวนี้ไม่แพงค่ะถูกมากนะคะ ตัวเล็กๆที่ท่านประธานเนี่ย ท่านประธาน อันนี้ปักมือนะคะ handmade
สวยมาก
นี่ก็ปัก ตัวนี้ใช้ผ้าคลุมไหล่ตัด ใช้ผ้าคลุมไหล่ตัดนะคะ ตัวนี้ดูชายนะคะอย่าดูเล็บนะคะ อย่าดูเล็บนะคะ ใช่มันเป็นปุกปุยนะคะตั้งใจทำ
แบบนี้เป็นแบบว่ามี
อันนี้ตัวนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่เอามาตัดกระโปรงนะคะ ตัวนี้ฝ้ายเขียนมือ ตัวนี้ก็เป็นผ้าซิ่นทำปุกปุยนะคะ อันนี้ก็ ผ้าคามเรา เรียกว่าทรงหางปลา
อ๋อ
ทรงหางปลา ค่ะอันนี้ก็เชือกผูกนะคะ อันนี้กระเป๋านะคะสะพายนี่ขายที่ป้าแตนนะคะ อันนี้ใช้มาปีหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่เสียเลย
ดูสีก่อน
ป้าแตนขายเท่าไหร่แล้ว
1,150ใช่ค่ะ1,150 บาท
แต่อยู่ในร้านขาย1,500นะคะ
ใช่ถ้าร้าน
อยู่ในเมืองขาย1,500ป้าแตนขายถูกค่ะ ค่ะ อันนี้กระโปรง12 ชิ้นค่ะ
ป้าย
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
FC ไม่เห็น FC ไม่เห็นค่ะปิดไว้แล้วไม่เห็นค่ะ
ตัวนี้เหมาะสำหรับคนผอมคนอ้วน สมมติว่าคนอ้วนเราก็จะได้ ได้ ตัวนี้
ใส่เกงขาสั้นอยู่
ไม่แพงค่ะไม่แพงค่ะถามป้าแตนได้ พันกว่าชอบเราสั่งได้ค่ะเราทำให้ได้
ต่อ
ต่อ 12 ชิ้นค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าทวิตต่อสะโพก
ใส่
อันนี้ทวิตต่อสะโพกแต่ป้าแตนเอามาทวิตแบบรูด ค่ะก็จะไปได้ ทวิตต่อสะโพกเห็นไหมคะ คนผอมก็ใส่สวยคนอ้วนก็ใส่สวยเห็นไหมคะคนผอมอย่างนี้ก็ใส่สวย คนอ้วนอย่างนี้ก็ใส่สวยใช่ไหมคะ หมวกนี่ก็สวยนะคะเป็นหมวกผ้าคาม อันนี้ลายนกยูง
ตัดแบบสบาย
สำหรับคุณนาย
สำหรับคุณนายสำหรับ
อันนี้
เป็นลายนกยูงนะคะ ลายนกยูง
พูดตำแหน่งได้ไหม
สวยมากค่ะ
แบบกิตติมศักดิ์
แบบกิตติมศักดิ์
ท่านที่สามแบบ
ทุกวัยเนี่ยใส่ได้นะทุกวัยใส่ได้ไหม โอ้ใส่กระโปรงนะคะไม่ใช่แค่วัยรุ่นนะนี่วัย
อันนี้ผ้าครามนะคะ
โอ้นี่สวยมากเลย
อันนี้เขาเรียกว่า
สดใสมาก
เยี่ยม
เป็นแบบป้ายค่ะ เป็นแบบป้ายนะคะ เป็นนุ่งเป็นผ้าถุงก็ได้ค่ะ เป็นกระโปรงก็ได้ค่ะแบบ
สังเกตตรงนี้นะคะใช้ผ้าครามมาเย็บนะคะนี่ สวยมาก
ประดับด้วยดอกไม้ค่ะ
ค่ะ
ประดับด้วยดอกไม้ค่ะ มีจำหน่ายที่ร้านค่ะนิยมทำ
นิยมทำสวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกนะคะจะเอากระเป๋าเป้มาส่ง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะแต่พรุ่งนี้จะมาอีกนะคะ